สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่า ออกรถใหม่เนี่ยลูกค้าควรจะต้องตรวจอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆคร่าวๆนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลูกค้าจะออกรถหนึ่งคันควรจะต้องตรวจอะไรบ้างเดี๋ยวไปที่รถกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ รับรถนะครับควรจะต้องตรวจสอบเลยก็คือตัวถังรอบคันเลยนะครับ ค่อยๆดูนะครับตั้งแต่ หน้ารถยนต์นะครับยันมาที่กระบะท้าย ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือยางอะไหล่นะครับ ต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่ายังมียางอะไหล่อยู่ไหม นะครับที่ประตูทั้งหน้าทั้งหลังค่อยๆตรวจสอบนะครับว่ามีรอยบุบมีรอยขีดข่วนมีรอยลักยิ้มหรือไม่ นะครับจะได้ตัดเรื่อง ความ รู้สึกไม่สบายใจออกไปนะครับควรจะตรวจให้รอบคันให้ครบถ้วน ถัดมานะครับสิ่งสำคัญในการตรวจ รับรถใหม่ก็คือ อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่พนักงานขายเนี่ยได้ตกลงกับลูกค้าหรือเปล่าอย่างเช่นติดฟิล์มหรือยังใส่ กระบะ liner หรือยังนะครับ รถได้ติดกันสาดตามที่ตกลงไว้ไหมอย่างในรูปนี้ยังไม่ได้ติดเนาะ โอเคถัดมานะครับก็จะเป็นพวกระบบไฟต่างๆซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำคัญนะ วิธีการเปิดไฟหน้าไฟหรี่ไฟตัดหมอกนะครับเช็คไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ ไฟหน้าติดเนาะติดครบทุกดวงเนาะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกข้างล่างนะครับโดยเฉพาะไฟ LED ติดหรือเปล่านะครับ นี่ไฟฟอกแลมนะไฟตัดหมอกติดเรียบร้อย นะครับเราควรจะตรวจดูทั้งสองฝั่งนะ โอเคถัดมานะครับ ในส่วนของ การเช็คในการออกรถใหม่อีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของเรื่องฝากระโปรงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งสำคัญของ
เพจนะครับ จะระบุเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับเห็นเลยนะครับนี่
ใต้ฝากระโปรงนะครับก็คือเพจเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับ สังเกตเห็นไหมครับจะมีเขียนว่าหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถัง
นะครับ ก็ ต้องตรงตาม
ติดอยู่ที่คานหน้าเลยซึ่งเราสามารถจะตรวจสอบได้จากสมุดรับประกันนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังกับสมุดรับประกันต้องตรงกันนะ
ของรถยนต์นะครับ พวกระดับน้ำต่างๆนะครับ
โอเค
อย่างเช่นน้ำมันตัวนี้นะครับจะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ
ถัดมานะครับก็คือระบบ
หม้อน้ำนะ
น้ำต่างๆของรถยนต์นะครับที่มีอย่างที่เห็นนี่ก็จะเป็น
น้ำมัน power นะ ช่อง
ที่ฉีดน้ำฝนนะครับโอเคเราได้ดูทีละอย่างเลย
นะครับ พวกนี้ก็ต้อง มามาตรฐานนะอย่างเช่น
ตัวแรกนะครับก็จะเป็นน้ำมันเบรกนะครับ
นะครับ น้ำนะครับเพราะฉะนั้น
ถัดมาก็จะเป็นหม้อน้ำนะไม่ต้องเปิดที่หม้อน้ำแล้วเรามาเติมตรงนี้นะใช้น้ำหล่อเย็นในการเติมเนาะ
ค่อยๆดูเนาะ ระดับ บอกไหม
โอเคถัดมาที่เห็นนั่นคือน้ำมัน power นะครับ
คือเรื่องประกันภัย
อย่างที่บอกนะครับ
สำหรับรถ
ทุกอย่างที่แจ้งให้กับ ลูกค้าตรวจสอบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญทั้งหมดนะครับ แต่ที่จะขาดไปไม่ได้เลยคือการที่จะออกรถใหม่ เราต้องมีประกันภัยทุกครั้งนะครับ ซึ่ง เราต้องทราบนะครับว่าประกันภัยของเราเนี่ยเริ่มคุ้มครองวันไหน ควรจะตรวจสอบ และก็สอบถามกับพนักงานให้ครบถ้วน
ให้เรียบร้อย
โอเคครับ เป็นรีวิวสั้นๆเนาะโอเคครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตาม